เป็นเหตุการณ์ที่ลำปางอย่างที่พี่บอกไปว่า
เพราะ อืม
มีมีประชาชนในพื้นที่ลำปางเนี่ยเขาโพสต์คลิปลงในโซเชียลถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามชมก็จะเห็นว่าน้องเขาขึ้นไปบน
ค่ะ
หลังคาบ้าน
ใช่
หลังคาบ้านแล้วก็แต่ตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็เป็นน้ำป่าไหลหลากมาในพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างในกรุงเทพมหานครเนี่ยเมื่อกี้ฝ้ายออกไปดูตอนไปข้างนอกฝนตกอยู่ไหม
ค่ะก็ฝนเนี่ยหายตกแล้วค่ะพี่เอแต่ว่าถนนยังคือยังเปียกอยู่มากมากๆเลย
อืม ยังเปียกอยู่ฝนก็น่าจะรถติดทำให้รถติดด้วยนะต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทางลำปางก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของความช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดลำปางจากท่านปภจังหวัดลำปางนะคะคุณจรัสพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน
คุณจรัสพันธ์อรุณคงนะคะเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางนะคะเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลนี่คึกคักเลยค่ะหลังจากที่ดูคลิปของน้องผู้ชายคนหนึ่งนะคะอยู่ที่พื้นที่ลำปางเป็นไงคะเรา
ครับผม
อืม
ไปช่วยเขาหรือยังคะลงมาจากบนหลังคาแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ตั้งแต่เช้าแล้วครับประมาณสัก แปดโมงกว่าๆก็เอาลงมาครับ
อ่าอยู่
ได้เรียบร้อยครับ
แปดโมงของวันเมื่อวานนี้
ของของวันนั้น ของเมื่อวานครับของเมื่อวานครับช่วยได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเขาออกมาหมดนะครับเมื่อวานเนี่ยเราเอาคนที่อยู่ในความสุ่มเสี่ยงเนี่ยออกมาจากพื้นที่เสี่ยง
ของเมื่อวานนี้
ทั้งหมดครับ
ค่ะ
เสร็จ
น้องเขาอยู่ในพื้นที่ไหนล่ะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้า ยังไงนะครับโทษทีครับไม่ไม่ไม่
น้องน้องเขาอยู่ในพื้นที่ไหนคะ
เอ่อพื้นที่หมู่สามตำบลแม่ตีบครับ
หมู่สามตำบลแม่ตีบอำเภอ
อำเภองาวจังหวัดลำปางครับท่านครับ
อำเภองาวจังหวัดลำปางทีนี้เนี่ยต้องถามเป็นภาพรวมค่ะว่าในพื้นที่จังหวัดลำปางเองเนี่ยมีพื้นที่ไหนอำเภอไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในรอบนี้ค่ะ
ครับก็ต้องขอขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า เหตุสถานการณ์เมื่อวาน เนื่องจากมีปริมาณฝนกระจายทั่วแล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอแม่ ตำบลแม่ตีบอำเภองาวนะครับปริมาณฝน หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับ ก็ยังมีนะครับสถานการณ์เมื่อวานนะครับที่ทำให้เกิดสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยนะครับในพื้นที่อำเภองาวมีทั้งสิ้น สองตำบลหกหมู่บ้านนะครับก็ประกอบด้วยหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่ตำบลแม่ตีบนะครับแล้วก็หมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าตำบลบ้านหวดแต่ตำบลบ้านหวดเนี่ยจะสถานการณ์จะค่อนข้างไม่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 หนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตำบลแม่ตีบเนี่ยปริมาณน้ำที่ไหลบ่ามาทั้งสามหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงเนื่องจาก
ค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ติดกับ ลำห้วยแม่ตีบนะครับซึ่งมีน้ำเชื่อมโยงมาจากทาง ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะด้วยซึ่งเมื่อวานก็ปริมาณฝนในพื้นที่อำเภอแม่เมาะพื้นที่ติดกันก็มีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้เกิดสถานการณ์ในพื้นที่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ยังมี
ค่ะ
หมู่สองตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานสองหมู่บ้านตำบลบ้านขอเมืองปานนะครับมีหมู่สี่กับหมู่สิบเอ็ดอำเภอเมืองปานนะครับแต่ว่าสถานการณ์ไม่ได้รุนแรงครับมีแค่ว่าเข้าไปท่วมในพื้นที่เกษตรนะครับซึ่งก็อยู่
อืม
ค่ะ
ระหว่างการสำรวจครับผม
ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของประชาชนที่เดือดร้อนแล้วอะค่ะท่านคะ
ค่ะ
คือมีเรื่องของบ้านเรือนประชาชนที่มันพังเสียหายเห็นภาพปรากฏออกมา
ครับ ครับครับ
ตรงตรงนี้นี่เราได้เข้าไปสำรวจและให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นนะครับ เคสของบ้านที่ ตามสื่อโซเชียลออกนะครับล้ม บ้านที่ทรุดตัวนะครับเนื่องจากว่าจริงๆ พอดีบ้านหลังนั้นบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่ติดกับริมริม เป็นพื้นที่ริมสุดนะครับแล้วทีนี้เวลาน้ำลงไปเนี่ยน้ำก็เซาะฐานล่างเอาประประกอบกับ ฐานของเสาเนี่ยเป็นเป็นการวาง ไม่ไม่ได้มีฐานรากอะไรแบบเชิงของวิศวกรรมนะครับก็ เมื่อน้ำเซาะลงไปปุ๊บทำให้ฐานบ้านทรุดตัวแต่เมื่อน้ำเซาะตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยเราก็อพยพ
อืม
เจ้าของบ้านออกมาทั้งสองหลังนะครับ
ค่ะก็คือ
ก็มาอยู่บ้านญาตินะครับซึ่ง
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอน้ำเริ่มเซาะลงเรื่อยๆมันก็ทำให้โครงสร้างซึ่งฐานมัน รับน้ำหนักไม่ไหวมันก็ล้มครับ
อืม
ทีนี้กระบวนการช่วยเหลือเนี่ยเมื่อวานหลังจากเราสำรวจอะไรเรียบร้อยนะครับเบื้องต้นนะครับเป็นการสำรวจเบื้องต้นเนื่องจากว่าการสำรวจลงรายละเอียดนี่ต้องรอน้ำลดทั้งหมดเมื่อวานน้ำลดทั้งหมด เราก็ประชุมวางแผนกันเรื่องว่ากำหนดแนวทางในการสำรวจความเสียหายแต่แต่ละด้านแต่ละด้านทั้งเรื่องของด้านเกษตรปศุสัตว์ ทั้งเรื่องของด้านบ้านเรือนด้านการดำรงชีพเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งประชุมวางแผนกันไว้หมดแล้วแล้วเตรียมทีมงานแล้วหลังจากวันนี้และวันนี้จะประประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ที่อำเภองาวอีกโดยท่านนายอำเภองาวนะครับกับทีมงานคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินของอำเภอนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนระดมกำลังกันอีกรอบหนึ่งในการลงสำรวจปูพรมนะครับลงรายละเอียดว่าบ้านเสียหายกี่หลังหลังละเท่าไหร่ประมาณการเพื่อสู่กระบวนการช่วยเหลือเยียวยาต่อไปครับ
ค่ะแสดงว่าก็จะมีการเยียวยาให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ประสบน้ำท่วมในรอบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แน่นอนครับแน่นอน
ค่ะ
เข้าเกณฑ์ได้เข้าเกณฑ์ในการเบิกได้นะคะ
ครับครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทีนี้ ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางเองค่ะอำเภองาวนี่เป็นอำเภอที่ประสบเหตุน้ำท่วมบ่อยครั้งมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจริงๆก็ สามสี่ ปีให้หลังก็ก็ไม่ไม่ไม่เกิด หนักรุนแรงแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งซึ่งก็เราก็ดูจากปริมาณฝนก็จำนวนค่อนข้างเยอะจริงๆการเตรียมการเนี่ยเราเตรียมการไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเรามีกลไกการจัดการในพื้นที่อยู่แล้วนะครับคือเรามีศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เป็นกลไกหลักในการดำเนินการนะครับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สามระดับนะครับทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับในการป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะครับศูนย์เหล่านี้จะระดมทั้งทรัพยากรทั้งเครื่องมือทั้งอุปกรณ์ทั้งแผนงานทั้งแผนเผชิญเหตุมีไว้หมดนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเรามีผู้อำนวยการศูนย์ผู้บัญชาการเหตุการณ์คือ ระดับศูนย์ท้องถิ่นก็จะมีนายกองค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ระดับอำเภอมีท่านนายอำเภอเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์แล้วก็ระดับจังหวัดก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละระดับก็จะทำงานสอดคล้องกันแผนเผชิญเหตุของแต่ละส่วนก็จะสอดคล้องกันครับ
ค่ะ
ค่ะเวลาที่เราแจ้งเตือนภัยไปยังในพื้นที่อย่างที่ตำบลแม่ตีบเนี่ยค่ะที่มีประชาชนเขาโพสต์โซเชียลเนี่ยนะคะเราได้มีการแจ้งไปก่อนล่วงหน้าไหมคะเพื่อให้ประชาชนนั้นออกจากออกจากบ้านเรือนค่ะแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อน
คือคือ คือการแจ้งเตือนเนี่ยเราแจ้งเตือนล่วงหน้าตลอดอยู่แล้วครับแต่กระบวนการเนี่ยเอ่อเรื่องของการประเมินเนี่ยครับอาจจะอาจจะ
ค่ะ
ชาวบ้านอาจจะประเมินในลักษณะว่าไม่เคยเกิดไม่เคยเจอแต่เราพยายามจะ เอ่อให้เขาได้รับรู้รับทราบว่าต่อจากนี้ไปเวลาประเมินเวลาดูเรื่องของการเฝ้าระวังเอ่อ ปริมาณน้ำฝนน้ำท่าบริเวณโซนนี้ให้เฝ้าสังเกตการให้ละเอียดหน่อยอาจจะชะล่าใจไปนิดนึงครับว่าคิดว่าไม่เคยเกิดไม่เคยเจอแต่กระบวนการนี้นะครับเดี๋ยววันที่
อืม อืม
เอ่อ ผมจำวันไม่ได้เราจะเรียกมิเตอร์เตือนภัยของหมู่บ้านเสี่ยงภัยทั้งหมดมาประชุมซักซ้อมกันภายใน
ค่ะ
สองสาม วันเนี่ยผมพอดีโทษทีครับผมจำวันไม่ได้จะ
ค่ะ
มีการฝึกอบรมมิเตอร์เตือนภัยในหมู่บ้านเสี่ยงภัยในพื้นที่เหล่านี้เดี๋ยวเราจะเรียกกลับมาซักซ้อมกันอีกครั้งแล้วก็กลับไปจะต้องมีการวางแนวซึ่งจะต้องเป็นไปตามแนวทางที่วางไว้นะครับกระบวนการเฝ้าระวังกระบวนการแจ้งเตือนจริงๆมันมีระบบของมันอยู่แล้วทั้งเรื่องของอุปกรณ์แจ้งเตือนภัยในพื้นที่อะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่ทีนี้เนี่ยเราเห็นทางภาคส่วนราชการเองทำงานกันก็อยากจะส่งกำลังใจให้รู้ว่าทำงานกันอย่างหนักมีการเตือนภัยมีการแจ้งแล้วแต่การที่ประชาชนเนี่ยออกมาขอความช่วยเหลือผ่านทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้เห็นสะท้อนกลับไปว่าเอ๊ะหรือว่าหน่วยงานราชการเขาไม่ได้เข้าไปดูแลนะประชาชนถึงต้องดูแลตัวเองดีขึ้นไปแบบนั้นนะคะมันก็อาจจะสะท้อนกลับมาได้คงจะต้องใช้มิสเตอร์เตือนภัยหรือว่าให้ประชาชนได้รับรับรับทราบถึง
ครับ
ค่ะ
เส้นทางในการมาของน้ำว่ามาทางไหนจะต้องดูอย่างไรว่าเอาล่ะอีกภายในสิบนาทีน้ำมันจะมาเต็มพื้นที่เราออกกันก่อนดีไหมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะใช่
คะ
ครับ
แล้ว
อาจจะเป็น
ครับ
ยิ่ง
อย่างนั้น
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ท่านรองเอ่ออธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะหนักขึ้นอีกนะคะ
กรมอุตุนิยม
ทีนี้เนี่ยเอ่อเรามีแผนเผชิญเหตุหรือว่าแผนเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ก่อนเลยค่ะ สัปดาห์นี้น่าจะหนักอยู่
ค่ะ
จริงๆเบื้องต้นเรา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 แจ้งเตือนต่อเนื่องนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนในแต่ละช็อตเนี่ยเราจะลงรายละเอียดแล้วก็ต่อจากนี้เราเราเน้นย้ำไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมงานของเอ่อผู้นำท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งมิเตอร์เตือนภัยในพื้นที่ว่ากระบวนการเฝ้าระวังแจ้งเตือนต่อจากนี้คงต้องเอ่อ ช่วยกันอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็เอ่อ เราเน้นให้ ทีมงานของผู้นำชุมชนทีมงานภายในชุมชนเฝ้าระวังแจ้งเตือนตัวเองการสังเกตความเปลี่ยนแปลงของน้ำในบริเวณลำห้วยใกล้บ้านหรือเหนือจากหมู่บ้านไปน้ำเปลี่ยนสีน้ำเปลี่ยนทิศน้ำไหลแรงน้ำไหลเร็วขึ้นน้ำยกตัวสูงขึ้นอันนี้จะเป็นวิธีการที่ชาวบ้านสามารถประเมินตัวเองได้การดูปริมาณน้ำฝนในเครื่องวัดเครื่องอะไรต่างๆที่เราวางไว้อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ทางพื้นที่เขาสามารถที่จะ มีความตื่นตัวในเรื่องของกระบวนการนะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของภาคราชการภาคต่างๆเนี่ยท่านผู้ว่าสั่งการทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมทั้งคนทั้งเครื่องมือทั้งอุปกรณ์ต่างๆในการกู้ชีพกู้ภัยไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าในระดับ ท้องถิ่นระดับอำเภอไม่เพียงพอระดับจังหวัดมีเรายังมีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับซึ่งมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการกู้ชีพกู้ภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอยู่เต็มอัตรากำลังและเตรียมความพร้อมของทั้ง ชุดเผชิญเหตุฉุกเฉินที่จะพร้อมจะเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมทั้งหน่วยทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจหรือว่าจิตอาสาต่างๆครับเตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับตรงนี้ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณจรัสพงษ์อรุณคงหัวหน้าปภจังหวัดลำปางนะคะที่มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นการทำงานอย่างหนักนะคะของเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาคราชการเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งประชาชนนะคะแล้วก็ทำงานเป็นการวางแผนต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนะคะแต่ว่าประชาชนเองอาจจะต้องเอ่อ
ใช่ค่ะ อืม ติดตามใกล้ชิดนิดหนึ่ง
ต้องดู ต้องติดตามใกล้ชิดในข่าวสารที่ภาครัฐส่งมาให้นะคะไม่ใช่ว่าเลื่อนผ่าน
ค่ะ ใช
ไม่ใช่เวลาส่งมาทางทาง
่
เอส เอ็ม เอส หรือว่าทาง
อืม
ไลน์ อะไรเงี้ยนะคะแล้วเลื่อนผ่านต้องเข้าไปอ่านนิดนึงค่ะว่าเขาเตือนภัยอย่างไรบ้างแล้วก็ต้องรู้จักการสังเกต
ค่ะ
สิ่งที่อยู่รอบตัวเองด้วยว่าเอ๊ะแบบนี้น้ำจะมาแล้วต้องรีบหนีต้องรีบยกของขึ้นที่สูงนะคะติดตามการเตือนภัยอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ